สวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมก็วันนี้จะมาสอนวิธีการ boost frame rate ในเกม Team Fortress สอง นะครับผม โอเคก็ให้เปิด Google ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไปว่า Master Config นะครับผม โอเค ไปที่ลิงก์แรกตรงนี้นะครับผม Master Config เสร็จแล้วให้กดไปที่แอปนะครับผม เมนูแอปตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ Config Low นะครับผม โอเค ตรง Add-on ตรงนี้ให้เลือกสีอันนี้นะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์มาได้เลยนะครับผม กด Copy ตรงนี้มาด้วยนะครับผม เสร็จแล้วก็เปิดไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ไฟล์เกมของเกม Team Fortress สอง นะครับผม โอเค ให้เราไปที่ ที เอฟ แล้วก็ Custom นะครับผม แล้วก็ทำการลากไฟล์มาวางได้เลยนะครับผม แล้วก็ไปที่ Run Option ตรงนี้นะผม วางโค้ดที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะผม แล้วก็พิมพ์ต่อไปว่า dx level แปดหนึ่ง นะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็เข้าไปดูในเกมครับผม โอเค มาดู setting ที่เราได้มานะผม จะเป็น config แบบ low นะผม
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
โอเค ก็สำหรับใครที่อยากจะเอา config ของเกม Team Fortress สองออกเนี่ยก็ให้มาที่ Option นะผม แล้วก็มาลบโค้ดที่เรา Copy มาวางนะผม แล้วก็พิมพ์ไปว่า dx level เก้าสิบห้า นะผม ส่วน thread เนี่ยไม่ต้องพิมพ์นะผม แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ไฟล์เกมนะผม tf custom แล้วก็ลบไฟล์ที่เราลากมาวางก่อนหน้านี้นะผม โอเค เสร็จแล้วก็เข้าไปดูในเกมครับผม แล้วก็มาทำการเปลี่ยน setting ที่เราอยากจะให้เป็นนะผม ขออนุญาตปรับเป็นปรับสุดให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผม โอเค มาที่ Advanced Option นะผม แล้วก็มาที่ Hard Option นะผม มี สาม อันที่เราต้องติ๊กเพิ่มเข้าไปนะ เพราะว่า Master Config เขาเอา Config ตัวนี้เราออกนะผม